สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วง Vichit All Around กับผมโจครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่กันที่จุดชมวิวคลองมุดงนั่นเองครับ ซึ่งที่นี่นั้นเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวตำบลวิชิต ซึ่งจะมีอะไรกันบ้างนั้น ตามมากันเลย สำหรับกิจกรรมที่ชาวตำบลวิชิตนิยมมาทำที่คลองมุดงแห่งนี้นะครับ ก็จะมีการออกกำลังกายครับ มีการเต้นแอโรบิก ในยามเย็นนะครับ รวมถึงยังมีช่วงเทศกาลลอยกระทงนะครับ ชาวบ้านเนี่ยก็จะนิยมมาลอยกระทงบริเวณนี้ รวมถึงยังมีกิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยว นั่นก็คือการพายเรือคายัก และการนั่งเรือหางยาวออกไปชมวิวกลางทะเลนั่นเองครับ และนี่ก็คือบรรยากาศของคลองมุดงที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นั่นเองครับ และในครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยว ไปชมไปชิมไปช็อปที่ไหนในเขตตำบลวิชิต อย่าลืมติดตามแฟนเพจของเทศบาลตำบลวิชิต รวมถึงแฟนเพจของภูเก็ตไทม์ด้วยนะครับ และในวันนี้ก็หมดเวลาลงไปแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ